อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
หนึ่งนี่คือ number นะ
คู่นี้ก็ต้องจับตามองรักใครชอบใครผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะเชียร์กันเอาเองนะ
เราเริ่มเรื่อง
นี่ครับพี่อะไรเนี่ยพี่เอ๋บ้านสร้างครับ แล้วเจอกับช่างหนึ่งครับ แล้วก็จะเป็น บ้านสวนนะฮะบ้านสวนนะครับเลสซิ่งครับลาเชนครับ เจอกับนะฮะช่างหนึ่งสามสี่ห้าครับ
เข้าเลยไปเจออ้วนผอมแน่นอน
แน่นอนครับอ้วนผอมรออยู่แล้วนะฮะ
มาดูนะคู่นี้ใครจะเข้าไปครับ จะไหลไปหรือเปล่าครับไหลไปหรือเปล่าช่างหนึ่งนำไปครับบ้านสวนตามไปติดๆครับมาดูว่าใครไหลไปครับเรียบร้อยครับ โอ้ช่างหนึ่งเข้าไปครับช่างหนึ่งเข้าไปครับ โอ้เอาแล้วครับช่างหนึ่งเข้าครับเจ้าผีทำได้ครับเจ้าผีแผลงฤทธิ์ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเดือดจริงๆครับ ช่างหนึ่งเข้าไปครับ ตอนนี้อ้วนผอมรออยู่แล้วครับ อ้วนผอมรออยู่แล้วครับตอนนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นช่างหนึ่งเข้าไปชิงนะฮะเดี๋ยวรอรอเขาจับก่อนนะครับจับ จับคู่ก่อนนะ นี่ครับลาเชนนะพี่เอบ้านสร้างครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
Good to meet you, bro.
โอเค thank you
I see you. I watch on T V, Facebook. I watch you.
โอเค thank you ดีเจไก่ดีเจไก่
I watch. Yeah,
you
yeah, I watch all the time. I watch every time.
โอเค โอเคโอเค
Yeah, I watch.
thank you thank you.